วันนี้จะมาสู่ช่อง giggogman tv วันนี้เราจะมาเล่นแบบสยองขวัญกัน แบบนี้กันนะคะแบบน่ารักน่าน่ากลัวทุกคนดูดิ ดูเขาเสียอะไรเสีย น่ากลัวทุกคน เสียงน่ากลัวทุกคน คนกลัวผีแต่ชอบเล่นแบบนี้ น่ากลัว อ่านทุกคน เนื้อจะไอดอลจูเนียร์ อันนี้เป็นแบบสยองขวัญแล้วค่ะทุกคน ใครที่วันนี้มันดัง ในตัวหนูนะคะอ๋อเคียวมาฝรั่งอี น่ากลัวทุกคน เนี่ย น่ากลัวจังหนูนี่ มาทุกคน มาเป็นไงทุกคนก็ส่งขวัญเนี่ยนะดูสภาพดูภาพตัวเราดิทุกคน ซุปเปอร์แลนด์ ทุกคนน่ากลัว ทุกคนน่ากลัว คนน่ากลัวเลยโอ้ย กลัวกลัวกลัวปิดประตูปิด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 ใครว่ามันเปิดใครเปิดปิดปิดโอ้ยปิดเลย น่ากลัว แล้วเผยคนนี้ไม่มีหลวกเว้ยทุกคน ลงนาม ไหนทุกคน อ๋อ น่ากลัวทุกคนเลย โอ้ยแต่ มันน่ากลัวโคตรอ่ะทำสิ มันไม่เหรอ น่ากลัวทุกคน อ๋อนี่มันเป็น แบบก๊อปใช่ไหมทุกคนเนี่ยแบบก๊อปไอ้ อ้าว น่ากลัวทุกคนนี่ ที่แบบว่า K-pop สยองขวัญทุกคนน่ากลัว น่ากลัวจริง แบบ เอา เคสไปให้ดูนี่ เย่แคชเย่แคชเย่แคช เมื่อกี้มันมาระเบิดทุกคนกลัว ลำยอนอินเดอะ เอาเข้าไปแล้วค่ะทุกคนเนี่ยเอาไปแล้ว เมื่อกี้ไอ้จะมีมาใช่ปะ ขอร้องขอให้เธอ น่ากลัวทุกคนด้วยน่ากลัวน่ากลัว มาม่าร้อนเลย โอเค เราแยกกดตัวนี้ค่อยเอาไปใส่น้ำ เอออย่างน้อยเราก็ทำเป็น เออ น่ากลัวนะคนเสียงก็น่ากลัวด้วยภาพน่ากลัวดิ ปวดขี้ คนเล่นนี่แหละจะปวดขี้ไม่ใช่ใครหรอกคนเล่นนี่แหละจะปวดขี้ ปวดขี้ เดี๋ยว คุยมา เราคุยเราจะตายปะ แล้วใครมันเปิดประตูให้ไหมเขาเราปิ๊กปิ๊กไอ้ ปิ๊ก คุยมามันเป็นตัวนี้ดิตัวที่เราจัดการเฮ้ย แค่อย่าไปเสียภาพ จะเอาเงินไหมคุณ คุณออกจากร้านผมไปก่อนเร็วๆ ไม่งั้นผมจะตีคุณนะ จะออกไปเพื่อได้กับเงิน ไป เร็วๆเร็วๆไอ้กวีมาออกเร็วๆฉันรำคาญคุณ ออกค่ะไอ้กวีมา โอเค ออกยัง ออกแล้ว ภาพนี้น่ากลัวขึ้นนะทุกคนดูดิ เฮ้ยแต่ตัวนี้น่ากลัวกว่ามิล่าโซอี้ เออเรายังชอบมิล่าอยู่แล้วเรามาเจอแบบเสียงคนนี้ เฮ้ยปวดหัวอยู่ บ้า ไอ้มิล่าอีกแล้วโอ้โห ฉันชอบมิล่าอยู่ ฉันชอบมิล่าฉันชอบมิล่าที่สุด แล้วหนู ไม่ใช่นั้น โอเค no sorry ขอ Yes. เฮ้ยทั้งสองคนเลยเหรอทุกคน ตอนนั้นมากี่คนวะ เออ น่ากลัวนะคะน่ากลัว โอ้ยฉันมีล่าอยู่ ต่อไปโซอี้ใช่ปะเออต่อไปโซอี้ แบ่งงานแบ่งงาน เจ๋งเพื่อน เฮ้ย โอเคแหละ ได้แน่นอน กำลังทำอยู่นะกำลังทำอยู่กำลังทำอยู่ โอ้เพื่อนช่วยหน่อยดิ ฉันต้องการเพื่อให้อยู่ไม่กลายเป็นปีศาจและคนตามเรื่องก็เหมือนกันใช่ไหม เออ ต้องการเยอะจริง กลัวทุกคน
The fire has been extinguished. Fire suppression system deactivated.
บ๊ายบายนะทุกคนบ๊ายบายวันนี้ขอแค่นี้ก่อน